นี่ครับกลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับฝ่ายแดงเพชรบัญชาหงทองมวยไทยฝ่ายน้ำเงินสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับโอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เดือดแน่ๆเลยครับ
ต่อครับครึ่งทางยกที่สามครับยกระดับออกอาวุธ มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เน้นกว่าเดิมแล้วครับยกนี้สิงห์เอกมัยเปิดเกมเดินเข้าหาเพชรบัญชาตั้งรับจังหวะสองแข้งขวาไปครับทางด้านสิงห์เอกมัย
วัดกันเลยครับมวยฝีมือก็แดงครับแหมดึงดึงต้องดึงให้พ้นนะครับส่วนน้ำเงินนี่ในเหนียวอ้าวตีได้ไหมขึ้นคอได้อ้าวหัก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 แหม
หัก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  ไม่ลง
มัน
โอ้
เกินสามเก้ากรรมการก็เลยเข้ามาเบรกไว้ก่อนแยกครับ
นี่ครับ มาดูอาวุธนี่คล้ายๆกันเลยนะครับมากวาดล่างไม่ลงไม่ลง กรรมการนารินครับท่านสับมือบอกมาใส่เลยครับใส่นี่ครับโอ้โห
โอ้
มาไฟแดงนี่แกจะเน้นกำปั้นครับอืมแต่ว่าน้ำเงินครับอืมมา หาจังหวะหาจังหวะอยู่ครับมามีเปลี่ยงปังไม้ขวาบายติดบางโอ้โห
เอาครับ สัญญาณแบบนี้ครับทางด้านของสิงห์เอกมัยต้องการจับในแล้วครับแล้วก็ทำได้แล้วครับเอา จับได้ครับขึ้นคอล็อกมาแต่ว่าเพชรบัญชาพยายามจะขวาง แม่ขวางไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันติดเชือกตีไม่ได้ครับกรรมการนรินทร์ต้องแยกครับสามยกผ่านไปครับสิงห์เอกมัยเหมือนว่าจะเห็นทางครับ วงในนี่คือทางของเขาแต่ยกนี้ดูเพชรบัญชาครับมามาดูเลยครับนายตั้งมีไล่มีกดไม่ให้เสียบไม่ให้ล็อกครับมีศอกด้วย
อ่าล็อกล็อกได้นะครับสิงห์เอกมัยล็อกได้ครับแต่เรายังไม่เห็นเพลงเข่านะครับและยกนี้ออกมานี่แหมเดินเดินวัดเลยนะครับโอ้โหโดนแข้งขวาเคลียร์เคลียร์แหมไม่ล้มครับ อ่ะต้องต้องลุยแล้วนะครับแหมไปยืนคุยไม่ได้ตีไปตั้งกำแพงไว้ตั้งกำแหมกรรมการแยกก่อนครับมาลุยกันต่ออีกสองนาทีครับ
นี่ครับมาซ้ายไป นี่ครับมายกสี่เป็นมวยโอ้ย มา อือหืออ่ะนี่ครับมาทำพอทำได้แต่ว่าโดนตัดล้มลงไปครับมาว่ากันต่อว่ากันต่อครับ เล่นเกมแล้วนะครับฝ่ายแดงเพชรบัญชาโอ้แต่ว่าดูมาสิงห์เอกมัยไหนกับเวียงหัก
เอาศอกอู้ โอ้โห
กรรมการนรินทร์บอกมันทำอะไรกันไม่ถนัดครับกลางเวทีก่อน
จังหวะตีนี่ยังไม่ชัดเลยครับสิงห์เอกมัยแต่ว่าจังหวะล็อกจังหวะหลักเหลี่ยมหักล้มแบบนี้นี่เห็นชัดเจนมากต้องดูครับเพชรบัญชาพอเดินทำแล้วทำได้ดีด้วยได้ลุ้นได้เสียวได้เฮสิงห์เอกมัยอย่าเผลออย่าพลาดครับเพราะว่าจังหวะศอกนี่น่ากลัวมาก
อาวุธเพชรบัญชาสวยนะครับแต่ว่าลูกแข็งแรงนี่อันเนี้ยครับ
อืม
แข้งขาแกอ่อนไปนิดนึงเอาเดินเอา
ศอกอู้
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับพอเดินแล้วทำได้แบบนี้อ่ะวงในวงในอ่ะยังยังตีไม่ได้ทั้งคู่ครับกรรมการนรินทร์แยกครับ
นี่ครับทีมงานมุมแดงบอกว่าต้องเร่งเกมแล้วก็เน้นของหนักของแรงแล้วครับคุณออสตอนนี้เน้นขึ้นไปอีกครับ
ปัญหามันอยู่ที่วงในครับพอเข้าในแล้วนี่จังหวะจับเห็นชัดเลยนะครับว่าสิงห์เอกมัยแกแข็งแรงกว่าครับ อ่าเพชรบัญชาครับไม่ต้องในแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกสาดแข้งเยอะๆครับมาอีกแล้วครับเตะเขาแต่ว่าเสียหลักล้มลงไปอีกครับ
อืมอ่ะโอ้ยมาเอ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 าอ่า นี่ครับ อ่าถ้าเกิดต่อเนื่องนี่ต่อเนื่องได้ลุ้นนะครับต่อเนื่องได้ลุ้นเลยครับเพชรบัญชาโอ้แต่ว่าอืมโอ้แต่ว่าเจ้าสิงห์เอกมัยแหมแกก็ไม่ให้กินฟรีนะคุณติ๊บดู
อ่าคอยทอนคืนตลอดแล้วครับดูครับล็อกแบบนี้ไม่ต้องตีก็ได้ครับสิงห์เอกมัยพอล็อกแล้วนี่เขาเรียกว่าพาทัวร์เลยครับบอส
กรรมการนลินทร์ครับหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับไม่วันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับ วันนี้